สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพามาดูที่ดินจัดสรรนะครับผม เราจะพามาดู เส้นหนองเป็ดนะครับหนองเป็ดท่าม่วงนะครับผมเป็นที่เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ไร่นะครับแบ่งแบ่งได้ประมาณแปดแปลงนะครับ แปลงหนึ่งก็มีตั้งแต่สองงานถึงสองไร่สามงานขึ้นไปนะครับผมมีตั้งแต่งานสองงานนะครับผมราคาเริ่มต้นที่แปดแสน เก้าหมื่น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับผม วันนี้เราเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมนี่ก็คือ ประมาณนี้ครับ มองไม่เห็นนะเดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะว่ามัน พื้นที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะ ท่านคือก็กว้างมากครับผมก็คือพื้นที่ยี่สิบสี่ไร่นะก็แบ่งเป็นแปดแปลงอ่ะ ก็คือตอนนี้กำลังทำทางอยู่นะครับผม ก็คือเคลียริ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ใกล้โรงงานนะครับอยู่ใกล้โรงงานปุ๋ยนะครับ ถนน อยู่ใกล้ถนนใหญ่นะครับถนนหลักนะครับ เราต้องมาดูกันได้แวะใครผ่านมาก็แวะมาดูได้นะครับผม อ่าหรือสนใจติดต่อเบอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะปักเบอร์ไว้ให้นะครับก็ประมาณนี้ครับผม สวยครับผมที่สวยมากครับ ถ้าสนใจแล้วเดี๋ยวรอ เบอร์ตามท้ายวิดีโอนี้ครับสวัสดีครับ